วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาห้านาที สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวชิรราชธิดา พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตตมางกูร สิริวิบูลราชกุมาร เสด็จไปยังศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม อิมแพ็ค เมืองทองธานี อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ทรงเป็นประธานในงานมหกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ดำเนินโครงการกองทุนแม่ของแผ่นดิน มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ปัจจุบันมีหมู่บ้านและชุมชนที่เข้าร่วมเป็นกองทุนแม่ของแผ่นดิน รวม สองหมื่นสามพันสามร้อยเก้าสิบเก้า แห่ง มีพิธีมอบเงินพระราชทานขวัญถุง ให้แก่หมู่บ้านและชุมชนเพิ่มขึ้นทุกปี เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและเป็นสิริมงคล ในการนี้พระราชทานเงินพระราชทานขวัญถุง กองทุนแม่ของแผ่นดิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แก่ปลัดกระทรวงมหาดไทย และผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นตัวแทนหมู่บ้าน หรือชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดิน จำนวน หนึ่งพันห้าสิบหก แห่ง ในปีนี้สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ร่วมกับหน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้อง อาทิกรมการพัฒนาชุมชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกรุงเทพมหานคร และกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร จัดงานมหกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีกิจกรรมต่างๆ อาทิ นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ จากน้ำพระราชหฤทัยสู่ความปลอดภัยร่มเย็น แสดงพระราชกรณียกิจพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพระกรณียกิจของพระบรมวงศ์ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด นิทรรศการความเป็นมาของเงินพระราชทานขวัญถุง กองทุนแม่ของแผ่นดิน ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงห่วงใยประสบกนิกรที่ประสบปัญหายาเสพติด ประหนึ่งแม่ห่วงใยลูก จึงได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นทุน จนก่อเกิดเป็นทุน กองทุนแม่ของแผ่นดิน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นิทรรศการผลการดำเนินงาน กองทุนแม่ของแผ่นดิน จากพื้นที่ต่างๆ ซึ่งทุกหมู่บ้านทุกชุมชน มุ่งมั่นที่จะทำให้หมู่บ้านและชุมชนของตน เป็นแบบอย่างที่ดีในการป้องกัน เฝ้าระวัง แก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติด และพัฒนาตนเอง เพื่อดำรงไว้ซึ่งความเข้มแข็งของกองทุนแม่ของแผ่นดิน รวมทั้งขยายเครือข่ายไปยังหมู่บ้านและชุมชนอื่นๆ เน้นการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน และภาคีที่เกี่ยวข้อง อาทิ ชุมชนวัดปุรณาวาส เขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานคร ซึ่งนำหลักสันติวิธีมาใช้แก้ปัญหา เน้นการมีส่วนร่วม จนเป็นชุมชนเข้มแข็งในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด การสร้างพื้นที่ปลอดภัย เริ่มตั้งแต่การสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็กและเยาวชน ผ่านกิจกรรมเชิงบวก เช่น โขน มวยไทย เฝ้าระวังปัญหายาเสพติด เดินเวรยาม เพื่อให้เกิดการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อีกทั้งยังส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ตามวิถีชีวิตริมน้ำ และเกษตรชานเมือง รวมทั้งการส่งเสริมอาชีพ